กินข้าวหลามเผากันใหม่ๆกัดสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ดูดน้ำปั่นอะโวคาโดสดจากไร่ ร้านน่ากินน่ากินเพียบ ตะลุยกินงานชวนเทอร์มาร์เก็ตเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช รอบนี้จะมีร้านไหนน่ากินบ้าง เซฟคิดแล้วตามรีวิวแอดมันเลย นานๆจะเจอร้านข้าวหลามจะพลาดได้ไง ข้าวหลามปักธงชัยแอดเลือกมาแบบกระบอกเล็ก สาม กระบอก หนึ่งร้อย บาท ผ่ามาให้พร้อมกิน นี่แกะกระบอกออกมาจะเจอเยื่อไผ่ขาวๆแบบทั้งบ้องเลยน่ากินมาก รสชาติเขาจะไม่หวานมากกินได้เพลินๆมีทั้งแบบข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำเลยอร่อย ใครหิวข้าวหรือเปล่าแวะกินข้าวกันก่อน ร้านแกงเห็ดแกงกันหม้อต่อหม้อเสิร์ฟกันร้อนๆเลย แอดสั่งมาเป็นแกงเห็ดผักหวานชามละ ห้าสิบ บาทซดน้ำร้อนๆแกงมารสชาติดีเลยอร่อย และอีกจานสั่งมาเป็นราดข้าวหนึ่งอย่างไก่ใต้น้ำบอกเลยว่าทีเด็ด รสชาติจัดจ้านเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำจานละ สี่สิบ บาท แนะนำอันนี้ต้องลองร้านข้าวเหนียวหมูฝอย ข้าวเหนียวสี่สีสั่งได้เลย หมูเขามีให้เลือกเยอะมากรอบนี้แอดสั่งมาเป็นเซตซูชิโรหมูเค็มหมูฝอย นี่โปะหมูลงบนซูชิโรข้าวเหนียวแบบนี้อ้ำแบบพอดีคำอร่อย และอันนี้ต้องซื้อตุนกลับบ้าน signature ของร้านหมูฝอยกรอบแทนคอหาแนวกินน้ำสักแก้วก่อนเด้อร้านมะลิมีลำไยนี่น่ากินมากน้ำลำไยสด เนื้อลำไยมาพูนพูนแก้วแก้วละ สี่สิบ บาท รอบนี้ลองชิมน้ำลิ้นจี่ด้วยเปรี้ยวๆสดชื่นมีเนื้อลิ้นจี่ให้เคี้ยวด้วยแก้วละ สี่สิบ บาทเหมือนกัน เดินผ่านร้านนี้ต้องแตะเบรกร้านแซบลุยสวน ลุยสวนเขาชิ้นอวบน่ากินมากชิ้นละ สิบ บาท มี เจ็ดไส้ให้เลือกแอดก็คือจัดมาอย่างละหนึ่งไฮไลท์ที่น้ำจิ้มแบบแซบมากหอมกลิ่นมะนาวแท้ราดลงไปแบบนี้เลยไส้ตุ้มๆเต็มปากเต็มคำอร่อย สายชอบกินผลไม้บอกเลยว่าห้ามพลาดงานนี้ นี่ร้านนี้แอดจัดมาเป็นสตรอเบอรี่สดๆสีแดงลูกใหญ่ๆกล่องละ สองร้อย บาท เธอดูความฉ่ำก่อน อร่อยฟินแบบกัดเต็มคำโรยน้ำจิ้มบ๊วยสักหน่อยเข้ากันมาก เขามีขายองุ่นไซมัสคัดด้วยนะตามมาชิม มาต่ออีกร้านแอดอยากกินอะโวคาโดสด ส่วนแอดอีกคนกินเป็นส้มโอปอกมาให้พร้อมทานเลย ลองชิมแล้วรสชาติกำลังกินเลยอะโวคาโดกล่องละ สามสิบห้า บาท ส่วนส้มโอแพ็คละ ยี่สิบห้า บาท ของชอบแอดยำลูกชิ้นปลาหยิบถาดแล้วคีบลูกชิ้นเองได้เลยขีดละ สี่สิบ บาท แอดคีบมาเป็นเกี๊ยวปลากับเส้นปลาลวกเสร็จใส่น้ำยำมาแบบนี้ น้ำยำเขาแซ่บอยู่เด้อเลิศเลิศของหวานวันนี้ขนมเบื้องถาดละ สี่สิบ บาท รวมไส้หวานไส้เค็ม อร่อยกำลังร้อนๆเลย และเด็กอ้วนแบบเราสั่งครีมขนมเบื้องมากินเล่นอีกกระปุกละ สามสิบ บาท อร่อยสุดๆ ก่อนกลับซื้อน้ำปั่นกลับบ้านมาอีกหนึ่งจากไร่นายหญิงปากช่อง แอดสั่งมาเป็นอะโวคาโดน้ำผึ้งปั่นราคา สี่สิบห้า บาท ส่วนอีกแก้วอันนี้มะพร้าวนมสดปั่นแก้วละ สี่สิบ บาท อร่อยแบบ healthy ชื่นใจสุดๆ ที่ร้านเขามีน้อยหน่าปากช่องลูกใหญ่ๆมาขายด้วยน่ากิน สรุปวันนี้แอดกินไปทั้งหมดกี่ร้านนะทุกคน มีร้านในงานให้เดินเลือกชิมอีกเพียบ ตามมาชิมกันได้ที่งานชวนเทอร์มาร์เก็ตเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด โคราช งานจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน จนถึงวันที่ หก ตุลาคม ชั้น แอล จี Caribbean แถวหน้าฝั่งฟู้ดแลนด์ ต้องตามมาชิมแล้วนะไปกัน